ก็เจ้าก็ไปแล้ววะ
ไปหาหมอ
ฮะ
ไปหาหมอ
นานุจานเขาติ เออว่าจะมาจับนี่หลายอยู่ ดีจ้ะ
อยู่อย่าง ป่ายางป่ายางเหรอ ติดถนน ก็พี่น้องมือสวนอ้อยนำ โคกม่วงนี่ก็บ่มีหน่วยก็โคกม่วงเก่าปลูกไว้โดนละล่ะ หมันแน่อยู่ ฝั่งนี้ก็เป็นแต่นาอยู่อยู่ครับแต่มันหันบ่มี อันนั้นไม่ไปได้มาอยู่ดอกมัน ไปผมก็อยู่ตั้งแต่มองผม เหมือนแหละครับพี่น้องเป็นนี่สองถุง ได้สองถุงใหญ่อยู่ สองถุงสองถุง
ปลาดุกตัวนึงเลย
จับที่เราไปเช็ดมือ โอ้คงมันสิเป็นบ่ดอกปีนี้ก็ดีแฮงครับ มันสิเฮ็ดหน้าได้จังได โอ้เพิ่นอ้อยเพิ่น งามแน่ ก็มึงมันสิขึ้นหายใจ บล็อกแล้วก็
โคโล เดี๋ยวเดี๋ยวจะเหยียบปลาดุกนี่ตีเดี๋ยวหน่อยปลาดุกสองตัวเลยค่ะ
มันบ่มีคนเฮ็ดมัน มันก็เฒ่ามาแล้วอายุหลายแล้ว บ่มีกำลังสิเฮ็ดก็ให้ให้เพิ่นเซาปลูกอ้อย ครับผม ไปถึงนะครับผม พื้นที่ตรงนี้บ่ใครได้มาเฮ็ดดอกครับผมบ่ได้ใคร ได้มา คอน มันแรงมันแรงน้ำสาบกปีนี้ เลยได้จับปลาคอน ได้แน่อยู่ดอก จับบ่ทันเบิดบ่ทันแล้วอยู่ จะต้มบ่ในมือเลอะเบิดล่ะ พี่น้องเอ้ย คุณอมานรอดก็สวัสดีครับคุณสำรวย
อันนี้ล่ะ อันนี้สองตัว
โอ้สี่ตัวหนึ่ง
บ่ค่อยไง บ่ค่อยได้ควัดอยู่เด้วางเลย
โอ้ โอ้โห ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้โห นี่ บริเวณสวนอ้อยเพิ่น โอ้งูสิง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 
นกกินลูก
นี่คอปลาซิว นั่นแหละครับผมทีของผมตัวนี้ก็ติดถนน ติดถนน เป็นถนนสาธารณะคือกันแหละแต่ว่ากับว่ามันถนนที่ ไงหรอกครับผม สามสิบสี่นาทีครึ่งชั่วโมง อืม นะครับผม พาพี่น้องมือสวนอ้อยนำ กกม่วงนี่ก็บ่มีหน่วยก็กกม่วงเก่าปลูกไว้โดนละล่ะยังเสีย
คือหมูไป
เอ้าก็ซึ่งใหม่ลงตุ๊กตาสิ
ร่างกาย
ว้าย แห้งแล้งคักๆ แห้งแล้งจริงๆเลยแทน น้ำสายังได้กินปลาก่อนเลย เดี๋ยวเพื่อนๆท่านใดเข้ามาก็คอมเมนต์ ดูเดี๋ยวไปปั้นอยู่เลย เพื่อนๆท่านใดเข้ามาก็คอมเมนต์ได้เลยครับผม เดี๋ยวตอบตอบที่หลัง
ตัวนั้นบ่มี
ผักบุ้งตะแสบแท้จ้าคุณสำรวยคำหน้าครับผมครับ ผักบุ้งก็ตะแสบเดี๋ยวมันก็สิแห้งไปเบิดละต่อไปนี่ ทางผุดเป็นป่ายาง สวนยางเพิ่น สวนยาง หาปลาขอนครับผมปลามันหอยเห็นน้ำมันแห้ง น้ำมันแห้งในชานี่ ก็เริ่ม
ตะกิ่วว่าแม่อันนี้กินเบิด
แห้งแรงคักๆ แห้งแรงจริงๆเลยแทน
กบ ว่าผู้เอียง
แห้งแห้ง โอ้ ทีนี้เห็นขาวๆพูนไกลๆพุ่นครับผม คงจะเป็นไอ้ตรงนั้นมันเป็นสนาม นาที แห้งแห้ง โอ้ ทีนี้เห็นขาวๆพูนไกลๆพุ่นครับผม คงจะเป็นไอ้ตรงนั้นมันเป็นสนามแหละครับผมทีของผมตัวนี้ก็ติดถนน ติดถนน เป็นถนนสาธารณะคือกันแหละแต่ว่ากับผมมันถนนสี ไงหรอกครับผม หมันเนี่ยอยู่
ถ้าดูเป็นสองตัวนี้
เพื่อนก็คงสิบ่ได้นะครับผมผมก็สิได้ปิด บ้านทำนี้แล้ว
เอ้าปลาคอตัวนึงมันนอนอยู่นี่ไปไหนปะโอ้โหดีน้ำเจ้า ปลาดุกตัวนึง
หมันเนี่ยอยู่
ปลาดุกตัวนึง
ผักบุ้งตะแซ่บแท้จ้าคุณชำรวยคำนาครับผมครับ